ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครูดาวกับครูเกตนะคะค่ะ วันนี้กิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ เรื่องฉีกปะพาเพลินค่ะอ่ะ อุปกรณ์นะคะที่คุณครูดาวบอกให้เตรียมไว้นั่นก็คืออ่ะให้นักเรียนหยิบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างหยิบชูให้คุณครูดูหน่อย อันดับแรกกระดาษ เอ สี่ ค่ะ กระดาษพื้น เอสี
อ่าใครมียก่เลย ใครมียกขึ้นมาเลยค่ะ
ถ้าใครไม่มีกระดาษเอ สี่ นะคะ นักเรียนให้ใช้กระดาษสมุดที่ไม่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ อ่านั่นแหละฉีกมาสักหนึ่งถึงสองหน้านะคะ ต่อไป กระดาษสีค่ะ กระดาษสี ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ นักเรียนที่บ้าน อ่า กระดาษสี ต่อไปอะไรคะครูเกต
ม
มีอะไรอีก
ี สีค่ะ สีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเมจิ
อ่า
สีไม้สีเทียนสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ส
อ่า
ี
สี แล้วก็ต่อไปก็จะมี กาว
กาวค่ะนักเรียนมีไหมคะกาวไหนชูให้คุณครูดูหน่อย
ใครมียกให้ดูหน่อยอ่าพร้อมกันทุกคนเลย
โอ้ โห มีกันทุกคนเลย อ่า วันนี้นะคะ กิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะครูดาวจะมาให้นักเรียนนะคะ หัดฉีกกระดาษนะคะ แล้วก็ปะ กาวนะคะ ติดกาวปะติดนะคะ
อ่าให้มันเป็นรูปภาพ
ค่ะให้มันเป็นรูปภาพ แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยครูดาวจะให้นักเรียนลองฉีกกระดาษสีนะคะ ลองฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียน สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราฉีกหัดฉีกปะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นรูปร่างกันนะคะครูเกตตอนนี้เราฉีกฉีกแล้วก็ปะติดตามจินตนาการไปก่อนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ นักเรียน
อ่า
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมือนะคะ เพื่อที่ให้นักเรียนนะคะ ฝึกฉีกนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ปะนำไปปะติดบนกระดาษนี้นะคะ ทากาวแล้วก็ปะติดตามจินตนาการ ปะตรงไหนไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปนะคะครูดาวจะให้นักเรียนฉีกปะเป็นรูปร่างพร้อมๆกัน เดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะคะ อ่า นักเรียนคะ อันดับแรกนะคะ หยิบกระดาษสีขึ้นมาค่ะ
อ่ามีสีอะไร
สีที่เตรียมไว้
สีอะไรก็ได
หยิ้บกระดาษสีขึ้นมาค่ะ อ่า นักเรียนเริ่มฉีกเลยค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า
อ่าวิธีการฉีกเราจะใช้มือทั้งสองมือเลยนะคะในการฉีกนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ทั้งสองด้านนะคะจับอ่าแล้วก็ฉีกนะคะโดยการบิด
จับ อ่า ค่ะ
บิด
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งเข้านะคะ
อ่า
อ่าลองดูซ
โอ้โห น้องมอสิเก่งจังเลยน้องเจมส์ก็เก่ง
ทำได้ไหม
น้องแก้วตาก็เก่งนะคะ น้องพึกก็เก่ง น้องเอกก็เก่งค่ะ อ่า ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ ฉีก
อ่าพี่มอสโหพี่มอสฉีกนี
ฉีกเป็นชิ้น นี่ ฉีกเป็นชิ้น่เล็กๆค่ะ
ค่ะ
อ่า ฝึกไป ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกกระดาษกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปทากาวแล้วก็ปะพร้อมกันนะคะ
อ่าเรา
อ่าฉีกเลย ฉีกให้ได้เยอะๆค่ะ คะสีก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีกระดาษสีหลายๆสีนะคะ ฉีกคะสีบ้างก็ได้นะคะ
ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่สามารถฉีกได้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ จับมือผู้เรียนทั้งสองด้านเนาะแล้วเราก็ฉีกไปพร้อมกันกับผู้ปกครองนะคะอ่ากับนักเรียนเลยเราก็จะจับมือ จับมือลูกเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉ
อ่าช่วยช่วียกันฉีกค่ะ
กอ่าช่วยกันฉีกนะคะอ่าเด็กๆก็จะได้รู้ว่าทิศทางการฉีกแล้ววิธีการจับกระดาษเนี่ยต้องทำยังไงเนาะค่อยๆฝึกไปนะคะแรกๆก็อาจจะยากหน่อย อ่าช่วยกันนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ โอ้พี่มอสฉีกได้รวดเร็วมากเลย
พี่มอสพี่มอสมอสฉีดเหมือนโมโหใครเลยลูก มอสครับเก่งจังเลย อ๋อตอนนี้น้องพึกก็คุณแม่ก็ช่วยทำด้วยนะคะโอ้โหเก่งจังเลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าน้องทำไม่ได้ก็ผู้ปกครองนะคะคอยจับมือนะคะทำไปด้วยกัน น้องโอมก็จะมีคุณพ่อคอยช่วยอยู่
การฉีกนี้นะคะก็จะช่วยฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กประสานสัมพันธ์กับสายตาเนาะในการใช้กล้ามเนื้อนิ้วมือเนี่ยแล้วก็ในการมองวัตถุจดจ่อกับวัตถุแล้วก็เราก็จะฉีกนะคะเป็นการฝึกเนาะ
อ่า
ลองทำดูนะคะ บางคนอาจจะฉีกเป็นเส้นยาวๆหรือว่าอย่างครูดาวชอบฉีกเป็น
ชิ้นเล็กๆอ่าได้หมดเลย
เล็กๆได้หมดเลยนะคะตามจินตนาการ
อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะคะเผื่อที่เพื่อนๆยังฉีกได้ไม่ไม่เยอะนะคะลองให้เพื่อนๆลองหัด ฉีกกันดูก่อนนะคะใครที่ฉีกได้แล้วถ้านักเรียนมีกระดาษสีหลายๆสีก็ลองเอาหลายๆสีนะคะฉีกหลายๆสีมาปนกันแต่ยังไม่ต้องฉีกหมดทั้งแผ่นนะคะเอาสีละนิดละหน่อยพอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เก็บกระดาษไว้ทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
มีใครติดปัญหาตรงไหนนักเรียนทำไม่ได้เปิดไมค์คุยกันได้นะคะผู้ปกครอง หรือนักเรียนอยากถามอะไรคุณครูเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ
มอสครับมอสถามอะไรครูดาวไหมครับ
<laughs> หมอนบอกหมอนอยากกินน้ำ
โหน้องแก้วตาก็กำลังฉีกกระดาษสีแผ่นใหญ่เลย
น้องโอมทำได้ไหมครับ
เดี๋ยว
อ่ามีคุณแม่ช่วยน้องโอมฉีกเป็นอันใหญ่ๆก็ได้เนาะ
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องเล็กมากก็ได้ใช้มือทั้งสองมือลองฉีกดู นะคะ ลองพยายามดูได้ไหมเอ่ยหรือคุณแม่จะฉีกเป็นเส้นๆให้แล้วก็ให้น้องบิด บิดแบบนี้เนาะให้ทำร่วมกันค่ะ
ค่ะให้น้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีหนึ่งค่ะ
โอมลองทำดูนะอ่ะเก่งมาก
ให้ผู้ปกครองฉีกเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนแบ่งออกมาแล้วก็ให้นักเรียนฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ อ่าในขั้นตอนต่อไปนะคะอ่านักเรียนฉีกชิ้นเล็กๆกัน เสร็จหรือยังคะเดี๋ยวเก็บกระดาษไว้ขึ้นทำเป็นรูปร่างมั่งนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งฉีกหมดนะ น้องมอสฉีกหมดยังครับลูก อย่าเพิ่งฉีกหมดนะครับมอสเหมือนโมโหใครเลยฉีก
<laughs>
อ่าโอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทากาวกันค่ะครูเกต
อ่าได้เลยค่ะมีกาวหรือย
อ่า นักัเรียนมีกาวไหมคะยกกาวขึ้นมาให้ครูดูหน่อย
ง อ่าผู้ปกครองช่วยหน่อยนะคะเปิดฝากาวให้หน่อย
อ่า นี่กระดาษกระดาษที่เราฉีกแล้วนะคะนักเรียนเราก็จะเป็นกระดาษเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะอ่าเส้นยาวเป็นรูปเส้นยาวก็ได้เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ อ่าเปิดกาว
จากนั้นทำยังไงต่อคะครูดาว
อ่า
อืม
ค่ะต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะทากาวลงไปบนกระดาษนะคะกระดาษแผ่นที่ว่าเป็นที่ว่างเนี่ยค่ะอ่า ทากาวลงไปเลย
นี่ครับ
อ่าช่วยกันได้
อ่า ช่วยกันก็ได้นะคะจะใช้มือหรือใช้ว่าใช้ ที่ไม้จิ้มกาวก็ได้นะคะทาลงไป
มีด้วย อันนี้
อ่า
ต้องทาเยอะไหมคะครูดาว
ก็ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกระดาษจะเปื่อยค่ะถ้าถ้าทาเยอะนะคะกาวจะแห้งช้าค่ะแล้วก็กระดาษจะขาดได้นะคะ
อ่า
ทาพอประมาณนะคะนักเรียน
แต่ แต่ถ้าเราไม่พอเราค่อยทาเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เผื่อนักเรียนติดไม่ทันเดี๋ยวกาวจะแห้งนะคะเราก็ทาตรงไหนก็เราก็ทา จะติดตรงไหนก็ทากาวส่วนนั้นก่อนก็ได้ค่ะถ้านักเรียนจะติดช้านะคะ อ่าลำดับต่อไป เอากระดาษสีที่เราฉีกเมื่อกี้ค่ะนักเรียนกระดาษสีชิ้นๆที่นักเรียนฉีกเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนนำ ใช้มือหยิบนะคะทีละชิ้นค่ะ หยิบกระดาษสีทีละชิ้นที่เราฉีกเมื่อกี้ค่ะเอามาติดนะคะเอามาปะติดค่ะอ่าช่วยกันนะคะผู้ปกครองก็ช่วยน้องๆได้นะคะ
อ่า
อ่าหยิบทีละชิ้นนะคะ
ตอนนี้มือเด็กๆอาจจะเปื้อนกาวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยเช็ดออกเนาะ
อ่า อ่าปะช่วยกันปะเลยค่ะตรงไหนก็ได้นะคะตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นรูปร่างนะคะเรากำลังทำ ฉีกปะตามจินตนาการก่อนนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยน้องๆด้วยก็ได้นะคะ
ติดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะครูดาว
ใช่ค่ะตอนนี้ติดตามจินตนาการไปเลยจะแยกสีคะสีจะ
อ่า
ทำเป็นแถวหรือเป็นกลุ่มก็ได้นะคะอ่าอย่างครูเกตก็จะเป็นโซนสีเขียวของครูดาวก็จะเป็นคะสี
ใช่ค่ะ อ่าตามใจท
อ่าตามี่ใจนักเรียนเลย อันนี้ก็ฝึกให้นักเรียนมีความคิดนะคะจินตนาการของตนเองนะคะ
ใช่ค่ะจินตนาการ
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยสายตา ฝึกสายตามอง โอ้โห น้องแก้วตาทำเก่งจังเลยค่ะ น้องมอสก็เก่งค่ะ น้องเจมส์น้องพึก น้องเอก น้องโอม โห เก่งมาก เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย อ่า เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะไม่หยิบ จะไม่หยิบกระดาษชิ้นๆทั้งหมดโรยนะคะ มันนะคะ หยิบทีละชิ้นค่ะ
ทีละชิ้นนับแปะ
ค่ะหยิบทีละชิ้นแล้วก็แปะ
อ่า
ปะลงไป เราจะไม่หยิบทั้งหมดมาโรยนะคะ อ่า มอสนอนแล้ว มอส น้องมอส น้องมอสลุกมาเรียนก่อนเร็ว อ่า ฝึกปะไปเรื่อยๆนะคะ
อ่าน้องแก้วตาทากาวที่กระดาษก่อนนะคะ พอทากาวที่กระดาษเสร็จแล้ว เราสามารถใช้กระดาษที่เราฉีกเนี่ยค่ะ ติดไปที่ผลงานได้เลย เนาะไม่ต้องเอากาวมาทาที่กระดาษสี เราติดเราทาเอากาวทาที่กระดาษพื้นได้เลย
อ๋อ อ๋อน้องแก้วตาคะ เอากาวทากระดาษพื้นนะคะลูก กระดาษสีขาวๆอะค่ะลูก
อ่าใช่
อ่า ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้ค่ะ แล้วก็นำกระดาษสีที่เราฉีกนะคะ มาปะทีหลังค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานชิ้นแรกกันนะคะครูเกต
ใช่ค่ะว่าผลงานเราจะเป็นยังไงนะคะ
ว่าอ่า ใช่
ของที่บ้านก็จะเป็นผู้ปกครองทำกับน้องๆใช่ไหมคะ ที่ศูนย์นี้ก็จะเป็นของครูดาว
อืม กับของครูเกต
อ่าใช่ที่เราช่วยกันทำ
ใช่
โอ้ดูมอสยิ้ม
โอ้โห มอส มอสลุกขึ้นมาทำได้อีกหนึ่งรอบแล้วค่ะ
<laughs>
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
แต่เรารอเพื่อนๆกันก่อนตอนนี้ก็
อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆอีกสักพักนะคะ
อ่าเด็กๆก็กำลังตั้งใจทำกันอย่างมากเลย
ใช่
เริ่มมีสีสันและผลงานของเด็กๆแต่ละคน
น้องมอสน่าจะเริ่มหิว มอสครับ เก่งจังเลยมอส น้องเอกก็เก่งนะคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย
อ่าพื้มองผลงานด้วย
น้องพึกก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ โดยที่คุณแม่จะช่วยน้องนะคะ จับมือน้องทำน้องโอมก็จะมีคุณพ่อ
เก่งมากครับ
คุณพ่อช่วยทำนะคะ จับมือน้องโอม ทากาว แล้วก็เอากระดาษมาปะ น้องมอสก็จะมีพี่ๆคอยช่วยยึดอยู่ค่ะท่านน่ะเห็นไหมครูเกตเห็นไหมคะ โอ้โหมอสผลงาน
<laughs> โอ้โห ผลงาน
สวยมากเลยค่ะลูก
จินตนาการสร้างสรรค์
อ่า เดี๋ยวยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะมีการฉีกเป็นรูปนะคะแล้วเราก็มาปะติดกันเป็นประกอบเป็นรูปอีกนะคะอย่าเพิ่งใช้กระดาษสีหมดนะคะนักเรียน
<laughs> ใช่ใช่
อ้าวทีนี้ใครปะเสร็จแล้วนะคะโชว์ผลงานตัวเองให้ครูดาวดูหน่อยนะคะ นี่ของครูดาวกับของครูเกต
นี่
นักเรียนเห็นไหมคะ
หลากสีเลย
นี่
ของโอมก็สวย
เป็นการฉีกปะพาเพลินนะคะตามจินตนาการนะคะอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ของน้องโอมโอ้โหสีส้มสีเหลืองใช่
ผลงานชิ้นเดียวในโลก ของเจมส์ก็สวย
ของน้องเจมส์ก็สวย
ของใครอีกของน้องพฤกษ์ อ่าสวยมากเลย่
นี อันนี้ผลงานของครูดาวกับของครูเกตนะคะนักเรียน
เอาของมอสก็สวยมากเลย
โอ้ ย ของมอสก็เก่งสวยมาก
อ่าน้องแก้วตาโอ้สวยค่ะ
น้องแก้วตา
น่าจะเยอะแล้วนะคะทำยังไงต่อคะ
อ่า ค่ะ อ่าต่อไปนะคะเรา
อืม
จะมาขึ้น เราจะมาวาดแล้วก็ฉีกแล้วก็ปะ
อื ม
ตามรูปวันนี้ครูดาวจะให้นักเรียนทำเป็นรูปอะไรดีคะนักเรียนรูปต้นไม้ดีไหมคะครูเกต
ได้ได้ค่ะ
โดยที่เราอ่ะทุกทีเราจะต้องใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาลองใช้
แต่ว่า อ่า
มือฉีกแทนกรรไกรนะคะอ่า
เนาะวันนี้เราไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นของมีคมเราก็จะมาวาดเป็นรูปต้นไม้กันก่อน
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ปกติเราจะใช้กรรไกรตัดแต่รอบนี้เราจะมาใช้มือฉีกนะคะตามรูปภาพที่เราวาดเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่านักเรียนคะเปลี่ยนกระดาษค่ะ มีกระดาษกันอีกหนึ่งใบไหมคะอีกหนึ่งแผ่นค่ะ อ่า
มีไหมเอ่ย
ถ้าใครไม่มีก็กลับด้านก็ได้ค่ะนักเรียนกลับด้านแบบนี้ค่ะถ้าถ้าใครไม่มีกระดาษอีกนะคะกลับด้านก็ได้ค่ะ เอาอันที่ปะแล้วอะค่ะกลับด้านแบบนี้ค่ะ
ใช่
อ่า
หรือกระดาษไม่ต้องเต็ม เอ สี่ กระดาษชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกั้น
อ่าชิ้นเล็กๆก็ได อ่ะเราเราเรามาเริ่มกันเลยนะคะครูเกต
อ่ะทำยังไงต่อคะ
ต้นไม้เราจะมาทำส่วนของ ลำต้นไม้กันก่อนนะคะนักเรียน โดยเราจะใช้ปากกาเมจิกนะคะนักเรียนหยิบปากกาปากกาสีก็ได้ค่ะหรือว่าดินสอสีก็ได้ค่ะ อ่า หยิบขึ้นมา เราจะมาทำลำต้นไม้กันเราวาดต้นไม้กันดีกว่า อ่าเด็กๆหยิบปากกาขึ้นมาให้ครูดูหน่อยสิคะ น้องเอกน้องแก้วตา มีไหมครับสีก็ได้ค่ะสีเทียนหรือสีเมจิกสีไม้ก็ได้ค่ะโอเค อ่าอันนี้ครูดาวจะ เอากระดาษสีนะคะมาทำเป็นลำต้นไม้นะคะคืออ่าให้นักเรียนวาดนะคะ วาดเป็นรูปต้นไม้
อ่ะลองวาดสิคะ
เอาวาดไปพร้อมๆกันนะคะ
หรือใครวาดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วย
วาดต้นไม้ตามจินตนาการเลยค่ะ
ลำต้นของต้นไม้ก็คล้ายๆกับลำตัวของคนเลยแบบนี้ใช่ไหมอ่ามีส่วนใหญ่ส่วนเว้าส่วนโค้งประมาณนี้
อ่า อ่า
ใช่ไหมคะ หรือต้นไม้อ้วนจะเป็นแบบนี้เหรอ ตามน้ำหนักตัว
อ่า
<laughs> เห็นไหมเอ่ยเห็นครูดาววาดไหมคะ
อ่ะใครวาดเสร็จแล้วก็รอนะคะเอาแค่ลำต้นก่อนคุณเราก็วาดไม่สวย
แค่ล้างต้นก่อน
ไหนคะโอ้โหเก่งมากเลยลำต้นของน้องโอม แล้วจากนั้นทำยังไงคะอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวติดก่อน
อ่ะนักเรียนได้ลำต้นหรือยังคะนี่ครูดาวได้ลำต้นแล้วเห็นไหมก็จะเป็นลายเส้นที่เราวาดไว้นะคะนักเรียนทุกทีเราจะใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมาใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กคือมือเราใช้มือฉีกนะคะอ่านักเรียนเริ่มฉีกลำต้นเลยค่ะ
อ่า
ฉีกตามแนวเส้นเลยนะคะอ่าถ้านักเรียนคนไหนฉีกไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ
อ่า
ฉีกฉีกตามรอยเส้นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แทนการใช้กรรไกรค่ะ
ใช่
ครั้งแรกที่เราฉีกกระดาษเราจะฉีกตามจินตนาการชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะอันนี้มีรูปแล้วเรามาลองฉีกรูปภาพ
อ่าแต่
อ่าตามรูปที่เราวาดนะคะ พยายามให้ตรงที่สุดคิดว่านิ้วมือของเราเนี่ยนะคะคือกรรไกรที่แหลมคมเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูซิ เด็กๆคนไหนยังทำไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองจับมือนะคะช่วยทำ เห็นไหมเอออันนี้ครูเกตจะหันออกเนาะแต่จริงๆแล้วเด็กๆหันหันเอ่อรอยที่เด็กๆวาดเนี่ยหันเข้ามาแล้วก็ฉีกค่อยๆฉีกได้
อ่า ค่ะ น้องมอสน้องมอสอมหลอดระวังนะลูก อ่าทีนี้เรามาฉีกลำต้นไม้กันนะคะเป็นลำต้น ใครฉีกเหล็กแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน
ได้ไหมเอ่ยต้นอาจจะ
ใครฉีกเสร็จแล้วรอก่อนเนาะ
ยาวอ้วน
อ่า
ได้หมดเลยมีกิ่งหลายกิ่ง หรือมีสองกิ่งก็ได้นะคะ ที่เด็กๆชอบ ตามจินตนาการเลยค่ะ นี่ ทำต้นของครูเกตได้แล้ว
โอ้เก่งมากเลยค่ะภูเก็ตเรายังไม่เสร็จ
สวยไหมคะเด็กๆนี่สวยตามสไตล์ของเรา
<laughs> นี่ของครูดาวก็เสร็จแล้วลำต้นไม้อ่าลำดับต่อไปนะคะให้นักเรียนทากาวค่ะ ทากาวที่ต้นเลยก็ได้ค่ะ ทากาวที่กระดาษที่เราฉีกมาเนี่ยนะคะอ่า
อ่าทา ทาได้เลยนะคะ
ทำไปพร้อมกัน ทากาวลำต้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำใบกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครต้นไม้ใครจะมีกิ่งก็ได้นะคะ อ่านี่ครูดาวเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของครูดาวของครูเกดทำคนละต้น
นี่
อ่าอันไหนของครูเกดคะ
นี่ต้นของครูเก ตอยู่ตรงนี้
ของครูเกดนี่ลำต้นมาแล้วค่ะของครูดาวของครูเกดของนักเรียนเสร็จยังคะลำต้น อ่าใครเสร็จแล้วชูให้ดูหน่อยเดี๋ยวเราจะมาทำใบกัน
ดูลำต้นให้โอ้ต้นโอ้โห
โอ้เกิน
เอามามา
บอกเอากระดาษสีออกมาดิ
เนี่ยเอาเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ของน้องสวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
เนี่ยโชว์ให้ครูดูเร็ว
ของน้องเจมก็สวย
โชว์ให้ครูดูก่อน
ว้า
จาก
ว
นี่ อุ้ย
มอสมอส ของน้องแก้วตาก็กำลังทากาวอยู่อ่าต่อไปนะคะครูเกตเรามาทำ
ใช่ค่ะ
ทำก่อนเร็วหมด
ใบกันค่ะเราก็ลากเส้นเหมือนเมื่อกี้นะคะตามจินตนาการเลยนะคะอ่า
เนี่ยมันแปลกกลางเนี่ยมาเร็ว
ดูซิว่าใบเราจะให้ทำแบบไหนเป็นใบแบบไหนดีนะคะ
มันฉีกต้นไม้
ว่าไหมว่าไหมว่าไหม ผมเอาเอาตรงเนี้ยที่เหลือเนี่ยเนี่ยเยอะๆอะ น้องมอสจะเล่นครับมอสครับจะเล่น
ครูเกดอยากทำต้นไม้ที่มีพุ่มเยอ
เอา ไปเลย
โอ
ะๆ อ้ยากอยาก ของคุณดาวอยากทำแบบไหนคะ
ครูดาวก็จะเอาหลายๆพุ่มค่ะ
อ๋อ มาดูซิ ครูเกดจะรอดู
พี่หมอลุกขึ้น
นะว่าของเด็กๆอยากได้แบบไหนกัน
หมอลุกขึ้น ถ้าน้องลุกขึ้นดี
ลุกขึ้นโอ้ย
ทำไปเรื่อยๆนะคะอ่านี่พุ่มไม้นะคะนักเรียนจะทำเป็นพุ่มใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้ แบบครูเกตนี่
อ่าครูเกดจะทำพุ่มใหญ่พุ่มเดียว
ครูเกตจะทำพุ่มใหญ่ไปเลยแต่ครูดาวจะทำเป็นพุ่มเล็กๆนะคะแล้วก็เอาไปปะติดกันอ่า ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฝึกสมาธิได้ดีมากเลยนะคะครูดาว
อืมค่ะ
โอ้เด็กๆกับผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเราก็มีสมาธิในการพยายามที่จะฉีกเนี่ยแล้วก็
ใช่ ใช่ ไม่ให้กลัวเรากลัวมันขาดไงคะ
อ่าเนาะ
เราก็เลยต้องตั้งใจทำใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยในการฝึกสมาธิให้กับผู้เรียนเนาะ
อ่า นี่ของครูดาวก็จะเป็นแยกชิ้นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อ่า เป็นพุ่มเล็กๆ เดี๋ยวเราค่อยประกอบทีเดียวเลย ส่วนใครจะทำพุ่มใหญ่แบบครูเกตไปทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ อ่าน้องเจมส์น้องเจมส์ทำพุ่มไม้หรือยังคะ โอ้น้องพึกก็สวยนะคะ ใบไม้สีเขียว น้องเอกก็คุณแม่กำลังช่วยอยู่
นี่ผู้ไม้ของครูเกต
โอ้ของครูเกตเสร็จแล
อ่าจะเริ่มทากาวแล้วนะ
้ ว อ่า ใครเสร็จแล้วทากาวเลยค่ะ ประกอบส่วนของใบไม้ได้เลยค่ะ ใครเสร็จแล้วประกอบเป็นใบไม้เลยค่ะ ประกอบกับลำต้นเลย
นี
อ่า โอ้โห
่
ต้นไม้ของครูเกตใหญ่มากเลยค่ะเห็นแจ่มเลย
ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เขียวขจีเลย
ใช่ ใบสีเขียว ลำต้นสีน้ำตาล เดี๋ยวเราจะมาอวดผลงานกันนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวรอเด็กๆกันสักครู่ค่ะ
ไหนเรามาโชว์ผลงานเราให้เด็กๆดูหน่อยนะคะ
นี
เห็นไหมเอ่ยน่
ต้นี่ไม้ต้นเล็กกับต้นให้ญ่
ต้นไม อ่าเดี๋ยวเราจะมารอดูผลงานเด็กๆแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้เด็กๆทำกันก่อนนะคะ
อ่า ใครที่ยังไม่เสร็จนะคะทำไปเรื่อยๆก่อน ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะคะ รอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานกันนะคะ โอ้โห น้องพึกกับคุณแม่ก็กำลังช่วยกัน ประกอบเป็นต้นไม้ น้องเอกเสร็จแล้วแน่ๆเลย น้องเจมส์เสร็จยังครับลูก น้องโอมเสร็จยัง ใครเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่ง ดูมอสดิมอสไม่ไหวแล้วอะ
หมอน้องหมอ
เรียนนานจังวันนี้มอสบอก
ต้องใส่พลังงานขนมเลเมื่อกี้ที่กินไปคงหมดแล้ว ถ้าใครเสร็จสามารถยกผลงานให้ดูได้เลยนะคะ คนไหนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรทำได้ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะ ว้าวกระหัวไหมคะคุณพ่อน้องโอม ต้นไม้กระหัวอ่าสวยงามมากเล
โอ้โห
ย
ของน้องโอมก็จะเป็นโทนสีส้มกับสีฟ้า สีน้ำเงิน
สวยมากเลยค่ะ ของใครเอ่ยข้างล่างของน้อง
ของน้องเอก
ของน้องมอส
น้องมอสอ่า อ่าเด็กๆก็คงจะเสร็จกันแล้วนะคะครูเกตเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูดาวขอสรุปกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะฉีกปะพาเพลินนะคะวันนี้ นักเรียนได้อะไรเอ่ยฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอ่ากล้ามเนื้อ
อ่ากำเนิดมัดเล็ก นิ้วมือ
อ่านิ้วมือฝึกการฉีกปะนะคะฝึกการ อ่าฝึกจินตนาการฝึกจินตนาการเกี่ยวกับการคิดที่สร้างสรรค์ที่จะปะนะคะอ่าปะติด
ค่ะ
กระดาษสีลงไป ฝึกการสายตาฝึกการมองอ่าฝึกการ
อ่าใช่การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับสาย่ตาในการมองวัตถุชิ้นเดียวกัน
ใช
แล้วก็ควบคุมทิศทางต่าง
ค่ะ
ๆเนาะแล้วก็มีจินตนาการในการทำเนาะให้ออกมาเป็นรูปร่างผลงานที่สวยงาม
ใช่ ใช่ อ่าไหนโชว์โชว์ผลงานให้คุณครูดูอีกสักครั้งนะคะโชว์พร้อมๆกันค่ะ โอ้โหสวยมากๆเลยทุกคนเลย
โอ้ของน้ำพึ่งก็สวยค่ะ
อ่า
มีของใครอีกนะ
ก็ฝากให้ผู้ปกครองนะคะฝึกน้องๆนะคะนำไปฝึกได้นะคะโดยการที่เราใช้นิ้วมือในการฉีกกระดาษนะคะเราสามารถฉีกปะเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะตามจินตนาการก็ได้นะคะรูปสัตว์รูปสิ่งของอะไรนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือเริ่มจากการเป็นแบบว่าปะแบบตามจินตนาการแบบนี้ไปก่อนอ่าแล้วก็ขั้นต่อไปก็จะเป็นรูปทรงอ่ารูปต้นไม้อย่างที่เราทำวันนี้นะคะ
อ่าง่ายๆแบบง่าย
อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อ่าคร
ขอขอูอ่าครูดาวแล้วก็ครูเกตนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน
ค่ะ
แล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา
อ่าร่วมกิจกรรมศิลปะบำบัดอ่าใช่ค่ะ
ร่วมกิจกรรมในการเรียนการสอนวันนี้อ่าค่ะ
วันนี้ทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนนะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยเนาะเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมกันทุกคนเลย
ค่ะ
อ่าวันนี้ครูเกตกับครูดาวขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส
บ๊ายบาย
ดี
ไปดิ
<laughs> มอสบ๊ายบาย
มันเรียกแม่มึงเลย